สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Line ID 0954124443 นะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง Line ID นะครับ Saranrom888 นะครับ ติดต่อได้ทั้ง2 Line ID นะครับ ส่งรูปเหรียญตามรายการที่ผมรับซื้อนะครับ ขอย้ำนะครับ เหรียญที่ช่องผมรับซื้อนะครับ Saranrom Coin Channal นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เพื่อนๆต้องแยกช่องให้ออกก่อนนะครับ ว่าดูคลิปจากช่องไหนนะครับ แล้วก็ส่งไปขายช่องนั้นนะครับ ถ้าเป็นคลิปจาก Saranrom Coin Channal ก็คือส่งมาขายได้เลยนะครับ ถ้าส่งคลิปของช่องอื่นๆ ที่ทำคลิปออกมาเพื่อจะเอายอดวิว เพื่อจะมาปั่นกระแส อันนั้นคือผมไม่ได้รับนะครับ ส่งดูคลิปช่องไหนส่งขายช่องนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าส่งของช่องอื่นมาผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ จะมาต่อว่าผมว่าผมปั่นกระแสก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าท่านต้องแยกช่องให้ออกก่อนว่าดูคลิปช่องไหนนะครับ นี่นะครับ อันนี้มาดูกันนะครับว่าคลิปนี้ผมมาปั่นกระแสอะไรนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือส่งมาขายจริงๆนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าปั่นกระแสหรือว่าซื้อจริงนะครับ ช่อง Saranrom Coin Channal นะครับ อันนี้ส่งมาจากขอปิดชื่อแล้วกันนะครับ ส่งมาจากสระบุรีนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลิปนี้ผมจะมาปั่นกระแสอะไรนะครับ <laughs> ไม่ได้ปั่นครับ ไม่ได้ปั่นพูดเล่นนะครับ ก็ส่งมาขายได้จริงนะครับ เนี่ยแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเหรียญอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็มีคุยกันหลายๆท่านนะครับเป็นเหรียญ5บาท ผมจำได้ทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้เหรียญ5บาทนะครับ อันนี้ขอบ5บาทนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับ <coughs> อันนี้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวตัดให้ดูนะครับ ว่ามีมาเหรียญเดียว โอเคนะครับ นี่นะครับ หมดแล้วนะครับ ส่งมา5บาทนะครับเพื่อนๆดู5บาทสภาพนี้นะครับ <coughs> เห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าเกิดไม่สังเกตนะครับ ก็ใช้ได้แค่5บาทนะครับ แต่ว่าอันนี้คือการสังเกตนะครับ แล้วก็มีการพบเจอจริงๆนะครับ เหรียญที่ทางช่อง Saranrom Coin Channal รับซื้อนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญหมุนเวียนที่ผลิตมาใช้หมุนเวียนจริงๆ ในท้องตลาดนะครับ ในระบบหมุนเวียน แล้วก็มีโอกาสพบเจอนะครับ ผมขอใช้คำว่ามีโอกาสพบเจอนะครับ ถ้าผมบอกว่า พบเจอง่าย มันก็ไม่ถูกต้อง 100% นะครับ เพราะว่าบางคนก็เจอง่าย บางคนก็เจอยากนะครับ ขอใช้คำว่ามีโอกาสพบเจอได้จริงๆในระบบหมุนเวียนนะครับ นี่นะครับพศเดียวนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ 2546 เห็นไหมครับ <coughs> ใช่ไหมครับ 46 ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็คือสภาพเนี่ย คือเจอในระบบหมุนเวียนจริงๆนะครับ อันนี้คือเจอจริงแล้วก็ส่งมาขายจริงนะครับ ก็สมาชิกท่านนี้นะครับ จากจังหวัด สระบุรีนะครับก็เป็นคุณผู้หญิงนะครับไม่แน่ใจว่าพี่หรือน้องนะครับขอเรียกว่า เป็นสมาชิกนะครับจาก สุภาพสตรีนะครับจากจังหวัด สระบุรีนะครับนี่นะครับเหรียญของท่านมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะโอนเงินให้นะครับ ซื้อเท่าไหร่นะครับสภาพนี้เพื่อนๆดูนะครับ <coughs> จาก5 บาท จาก5 บาทเป็น400นะครับช่วยค่าจัดส่ง30นะครับอันนี้ ก็ผมก็ขายออกอยู่ที่ประมาณเหรียญละ500 บาทนะครับนี่นะครับอันนี้คือแจ้งราคาให้รู้นะครับว่าถ้าเพื่อนๆจะไปขายเองนะครับ500 บาทน่าจะขายได้นะครับถ้ามีเครดิตในการขายถ้ามีแหล่งขายมีลูกค้า ของท่านเองนะครับขายได้ผมแนะนำให้ได้นะครับว่าขายได้500ขายได้นะครับแต่ว่า กรณีที่ท่าน ไม่รู้จักใครเลยไม่มีที่จะขายนะครับก็ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับ มาตรฐานนะครับตามราคานะครับเหรียญละ400 บาท ก็อาจจะแพงกว่าหลายๆช่อง ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะถูกกว่าหลายๆช่องก็ได้นะครับอันนี้ก็คืออยู่ที่การพิจารณาของเพื่อนๆเองนะครับอยู่ที่การเลือกนะครับ ถ้าซื้อถูกเราอย่าขายนะครับไม่ใช่ว่าช่องซื้อถูกแล้วมาด่าช่องว่าซื้อถูกนะครับอันนั้นท่านต้องไปตั้งสติแล้วคิดใหม่นะครับว่ามันถูกหรือเปล่านะครับการที่จะมาต่อว่าคนอื่นนะครับ <laughs> ก็ ถ้าอยากได้ขายได้แพงๆนะครับคือต้องไปขายเองอันนี้คือผมเคยทำคลิปแนะนำแล้วนะครับว่าขายได้ที่ไหนบ้างอะไรแบบนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือส่งมาขายนะครับเดี๋ยวกลับมาพูดถึงเหรียญตัวนี้กันดีกว่านะครับราคา รับซื้อสภาพนี้เหรียญละ400 บาทนะครับอันนี้คือบล็อกธรรมดานะครับผมแนะนำให้ดูเลยนะครับ อันนี้คือปี46 มีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้นะครับผมมีตัวอย่างเหรียญบล็อกแพงให้ดูด้วยนะครับอันนี้เหรียญปี46อันนี้ของผมเองนะครับ เป็นบล็อกพิเศษนะครับไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้เห็นไหมครับ อันนี้คือเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ พอดีมันมีเหรียญนะครับผมเก็บไว้เป็นตัวอย่างนะครับเหรียญปี46บล็อกแผงก็เลยให้ความรู้ควบคู่กันไปได้เลยนะครับ ความแตกต่างนะครับเห็นไหมครับอันนี้แค่ จุดแรกนะครับก็คือไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบออันนี้มีนะครับ อันนี้ผมซื้อ400นะครับถ้ามาไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอนะครับแล้วก็จุดสังเกตอื่นๆนะครับเป็นบล็อกแผงจริงๆนะครับผมก็รับซื้อนะครับในราคาเหรียญละขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับมีจุดสังเกตหลายจุดนะครับ สำหรับบล็อกแผงนะครับใครที่คิดจะเอาบล็อกหมุนเวียนไปเจียเส้นออกนะครับ ท่านเสียของเปล่าๆแน่นอนนะครับเพราะว่ามีจุดสังเกตอีกหลายๆจุดนะครับเหรียญแต่ละบล็อกมันไม่เหมือนกันไม่ใช่บล็อกตัวเดียวกันนะครับก็ถ้าใครมีแบบนี้ ก็400นะครับแต่ถ้าใครมีบล็อกพิเศษก็ เริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นบล็อกแผงนะครับส่งมาให้ผมดูเดี๋ยวผมดูเองนะครับว่าเป็นบล็อกแผงจริงหรือเปล่าหรือว่าดัดแปลงมานะครับ <coughs> ส่วนเรื่องเหรียญ5 บาทปี 46 นะครับเหรียญนี้ใครที่มีเหรียญเดียวคิดว่าส่งมายังไม่คุ้มหรือว่าราคาช่วงนี้มันยังถูกนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับผมมาแนะนำว่า เหรียญปี 46 เหรียญ5เนี่ยมีราคา ไม่ขายก็อย่าเอาไปใช้นะครับไม่ขายก็เก็บไว้เก็บสะสมไว้นะครับ มีเหรียญเดียวคิดว่ามันน้อยเราเก็บเป็น5เหรียญ10เหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบราคาให้รับฟังกันนะครับ เอาราคาตีว่าราคาเหรียญละ400นะครับถ้าเพื่อนๆมี1เหรียญนะครับ1เหรียญขายได้400ถ้ามี5เหรียญล่ะมี5เหรียญได้ 2,000 บาท นะครับถ้ามี10เหรียญ มูลค่าหน้าเหรียญคือ50บาทแต่ว่าขายได้ถึง 4,000 บาทนะครับใครอยากมีเงินหมื่นนะครับ เก็บได้นะครับเก็บสะสมไว้เรื่อยๆนะครับนี่นะครับราคาไม่น่าจะตกไปกว่า400บาทนะครับก็ไม่แน่นะครับลองดูในอนาคตนะครับ มาถึง10เหรียญละถ้ามี10เหรียญนะครับขายได้ถึง 4,000 บาทขั้นต่ำนะครับอันนี้คือขั้นต่ำนะครับ 4,000 แล้วถ้ามี20เหรียญนะครับ20เหรียญง่ายๆครับคูณ400ไปเลยนะครับ20เหรียญได้ถึง 8,000 บาท20เหรียญ 8,000 บาทนะครับบางคนคิดว่าโอ้ยใครจะไปหาได้20เหรียญนะครับก็เคยมีคนมีนะครับคนที่เขาเก็บเขาก็เก็บไว้นะครับเคยมีส่งมาขายทีละ5เหรียญ10เหรียญก็มี นะครับสำหรับเหรียญ5ปี46ก็เราหาไม่ได้เราไม่ควรจะไปแบบคิดว่าคนอื่นจะไม่ได้แบบเรานะครับเราไม่ควรจะไปแบบ ด้อย ความสามารถของคนอื่นนะครับเราหาไม่ได้ก็จริงนะครับแต่อย่าไปเหมารวมว่าคนอื่นจะหาไม่ได้เหมือนเรา คนอื่นจะไม่มีเหมือนเราเราอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับมันเป็นการคิดที่ไม่ถูกต้องนะครับ แต่ละคนความสามารถไม่เหมือนกันนะครับก็คือเราอย่าเอาตัวมาตรฐานเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ ก็ถ้ามี50เหรียญนะครับ ขั้นต่ำได้ 20,000 บาทแน่นอนนะครับ50คูณ400ก็ 20,000นะครับ 20,000 กว่าแน่นอนนะครับไม่ใช่ 20,000นะครับถ้ามีเยอะๆนะครับผมบวกราคาให้ได้อีกนะครับถ้ามีปริมาณหลายๆเหรียญนะครับนี่นะครับสำหรับเหรียญ5ปี46นะครับคลิปนี้ พูดเรื่องเหรียญ5อย่างเดียวนะครับแล้วก็มีส่งมาขายจริงๆนะครับไม่ได้ปั่นกระแสไม่ได้มาปั่นให้ใครมาดูช่องผมนะครับผมแค่ มาทำคลิปให้หลายๆคนได้รู้ แล้วก็ได้ส่งมาขายนะครับสิ่งที่ผมต้องการนะครับมี2อย่างก็คืออยากซื้อเหรียญ แล้วก็แบ่งปันความรู้ในข้อมูลที่มันถูกต้องนะครับส่วนเรื่องการผลิตเหรียญ5บาทปี46นะครับจำนวนการผลิต 182,000 เหรียญนะครับตามข้อมูลที่หาได้นะครับหาได้ทั่วไปนะครับใครๆก็หาข้อมูลเหล่านี้ได้นะครับอยู่ในอินเทอร์เน็ตใน search Google หาก็ได้นะครับมีข้อมูลให้ดูอยู่นะครับถ้าไม่เชื่อมั่นในช่อง ที่ช่องเอาข้อมูลมานำเสนอนะครับ ก็คือลองไปหาข้อมูลเองดูได้นะครับ ก็เป็นเหรียญ5 บาทที่ ติดอันดับผลิตน้อยเป็นลำดับที่2นะครับเหรียญ5 บาทปี 46 นะครับส่วนปี 40 ผมก็รับซื้ออยู่เช่นกันนะครับ ก็ใครมีก็ส่งรูปมาดูได้นะครับ ราคาปี 40 นี่คือต้องประเมินกันแบบวันต่อวันเลยนะครับ ว่าในกลุ่มราคาเท่าไหร่รับซื้อได้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็คือ ถ้าปี 40 นะไม่ต่ำกว่า 4,000 อยู่แล้วนะครับ ในณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ราคาก็มีการปรับลงมานะครับ เพราะว่า เหมือนพ่อค้าบางคนอ่ะเขาซื้อมาเหรียญหนึ่งขายได้แค่กำไรไม่ถึง 500 นะครับ การที่จะซื้อเหรียญปี 40 มาเก็บไว้ก็คือมันแบบถ้ามาทุนสูงอ่ะเขาจะไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่นะครับ ยิ่งมากระแสที่ว่ามีปลอมแปลงดัดแปลงกันเยอะด้วยนะครับ นักสะสมก็ ส่วนใหญ่เขาก็ ที่นักสะสมจริงๆเขาก็มีกันเยอะแล้วนะครับ มีเก็บกันแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าราคาไม่สูงเกินไปก็ยังพอที่จะขายได้นะครับสำหรับปี 40 ผมตีราคาขั้นต่ำน่าจะอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับเหรียญ5 บาทปี 40 อันนี้คือข้อมูลโดยคร่าวๆนะครับจากกลุ่มซื้อขายนะครับ ไม่ใช่ว่าผมมานั่งพูดมานั่งคิดเอาเองนะครับ ไม่ใช่ผมมานั่งปั่นราคา มาคิดราคาเอาเองนะครับ เหมือนบางช่องที่บอกว่าเหรียญ10 บาทราคาแสนราคา 300,000 อะไรแบบเนี้ยซึ่งเป็นเหรียญ10 บาทที่หาได้ทั่วไปนะครับ การจะเลือกรับชมเลือกเชื่อนะครับ ก็ให้พิจารณาดูหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ ช่องต่างๆ มันมีผล ไปถึงช่องดีๆ หลายช่องนะครับสำหรับช่องที่แบบ ก็ประมาณว่าช่องไม่ดีอ่ะที่ว่ามาให้ข้อมูลหลอกลวง มาหลอกลวงเพื่อนๆให้ไปดูนะครับ แล้ว พอไปดูช่องเหล่านั้นแล้วติดต่อไม่ได้ มาติดต่อช่องผมได้นะครับ ผมก็โดนด่าสิครับ เพราะว่าราคารับซื้อของผมมันสูงไม่ถึงช่องที่ปั่นราคานะครับ ผมรับซื้อตามราคาที่ผมซื้อได้นะครับ ซื้อมาขายไป นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ เรื่องช่องต่างๆ ก็ คงชี้เป้าไม่ได้ คงบอกชื่อช่องอื่นไม่ได้นะครับ ว่าช่องไหนหลอกอะไรแบบนี้ อยู่ที่ตัวท่านเองนะครับ เลือก ที่จะเชื่อนะครับ ว่าช่องไหนซื้อจริง ช่องไหนหลอกให้ดูนะครับ มันมีหลายรูปแบบนะครับ หลอกแบบพื้นๆนะครับ หลอกเชิงเทคนิค หลอกให้ดูเชิงแบบ ข้อมูลดูดีอะไรแบบนี้ มันก็มีหลายหลายหลายรูปแบบนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ลองวิเคราะห์กันดูนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญที่ส่งมาขายได้จริงนะครับ เหรียญพื้นๆนะครับ ช่องผมซื้อเหรียญพื้นๆที่หาได้ทั่วไปในท้องตลาดนะครับ เจอกันได้ไม่ยากนะครับ ยิ่งรับซื้อได้เยอะเท่าไหร่ ผมก็ มีกำไรส่วนต่างมากขึ้นเท่านั้น อันนี้คือจุดประสงค์ที่ผมเน้นรับซื้อเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆมีโอกาสพบเจอแล้วก็มีโอกาสส่งมาขายผมได้บ่อยนะครับ ก็คือผมเน้นรับซื้อตัวนี้นะครับ ราคาอาจจะไม่สูงนะครับ แต่ว่าถ้าเก็บไว้เยอะๆ ก็มีราคานะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับ 1 เหรียญ400 5 เหรียญ2,000 10 เหรียญก็ 4,000 ถ้าได้ 20 เหรียญ 8,000 แต่ถ้าเพื่อนๆมี 50 เหรียญปี 46 นะครับ 20,000 บาท แน่นอนนะครับ เงินหมื่น ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีเหรียญก็ส่งรูปมาได้ทางไลน์ตามช่องทางที่ผมได้ขึ้นไว้ให้นะครับตรงมุมหน้าจอของคลิปนะครับก็ประมาณนี้นะครับขอให้โชคดีเป็นของท่านนะครับได้เจอเหรียญหายากๆนะครับ มีไว้เก็บสะสมก็ได้หรือว่าเมื่อท่านต้องการใช้เงินเหรียญเหล่านี้สามารถขายได้จริงนะครับขายที่ไหนไม่ได้ช่องผมยินดีรับซื้อนะครับ นี่นะครับเหรียญ5 บาทปี46ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ